สวัสดีครับ และขอต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง LaoKornNอน อีกครั้งหนึ่ง ค่ำคืนนี้ แสงไฟนีออนนอกหน้าต่างอาจสว่างไสว แต่ในมุมมืดของเรื่องเล่าที่เรากำลังจะหยิบยกขึ้นมานั้น มันช่างมืดมนและเย็นเยียบเสียเหลือเกิน เรื่องราวในวันนี้จะพาทุกท่านเดินทางไปยังจังหวัดสกลนคร จังหวัดที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม แต่ในรั้วของสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งณที่แห่งนั้น มีอาคารหลังหนึ่งที่ถูกฉาบทาด้วยสีแดงสด ตัดกับบรรยากาศโดยรอบอย่างน่าประหลาด นักศึกษาทุกรุ่นต่างเรียกขานมันด้วยชื่อเดียวกันว่า ตึกแดง ชื่อของมันอาจจะฟังดูธรรมดา แต่ตำนานและเรื่องราวที่ซุกซ่อนอยู่เบื้องหลังกำแพงสีชาดนั้น ไม่เคยธรรมดาสำหรับผู้ที่ได้ย่างกรายเข้าไป หรือแม้แต่ผู้ที่เพียงแค่ได้ยินเรื่องเล่าของมันก็ตาม คืนนี้เราจะมาค่อยๆเปิดม่านหมอกแห่งความทรงจำและความเชื่อที่ปกคลุมตึกแดงแห่งนี้ ทีละชั้น ทีละเรื่อง จนคุณอาจไม่แน่ใจว่า เสียงที่ได้ยินอยู่รอบตัวคุณในตอนนี้ คือเสียงจากเรื่องเล่าของผม หรือเสียงจากใครบางคน ที่กำลังรับฟังอยู่พร้อมกับคุณในความมืด ก่อนที่เรื่องราวอาถรรพ์จะถูกถักทอขึ้น ตึกแดงแห่งนี้ก็เป็นเพียงอาคารเรียนธรรมดาหลังหนึ่ง หากแต่เป็นอาคารเก่าแก่ที่อยู่คู่กับมหาวิทยาลัยมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่ม สถาปัตยกรรมของมันบ่งบอกถึงยุคสมัยที่ผ่านพ้น โครงสร้างที่แข็งแรงทนทานผ่านร้อนผ่านหนาวมานับหลายสิบปี แต่สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นและเป็นที่จดจำไม่ใช่ความเก่าแก่ แต่คือสีแดงสดที่ถูกทาไว้ทั่วทั้งอาคาร มีคำบอกเล่าจากรุ่นสู่รุ่นแตกต่างกันไปถึงที่มาของสีนี้ บางคนก็ว่าเป็นเพียงสีที่ทางมหาวิทยาลัยเลือกใช้ในยุคนั้น ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่าการออกแบบ แต่บางกระแสเสียงที่กระซิบกันในเงามืด กลับเล่าต่างออกไป พวกเขาเชื่อว่าสีแดงนี้ไม่ได้ถูกทาขึ้นเพื่อความสวยงาม แต่ถูกทาขึ้นเพื่อกลบเกลื่อนบางสิ่งบางอย่าง บางร่องรอย บางคราบที่ไม่อาจลบเลือนได้ด้วยกาลเวลา ตึกแดงในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของคณะวิชาที่ต้องใช้ความเงียบสงบและสมาธิสูง ว่ากันว่าบรรยากาศภายในตึกนั้นดูขรึมขลังและเย็นยะเยือกกว่าอาคารอื่นๆอยู่เสมอ ทางเดินที่ทอยาว ห้องเรียนที่เรียงราย และห้องน้ำในมุมอับ ทุกตารางนิ้วของที่นี่ล้วนแต่มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง นักศึกษาในยุคแรกๆ มักจะใช้ตึกแห่งนี้เป็นที่อ่านหนังสือ ทำกิจกรรม หรือแม้กระทั่งพักผ่อนในยามค่ำคืน แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวประหลาดประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น เริ่มจากเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ดังขึ้นโดยไร้ที่มา เสียงเหมือนคนลากเก้าอี้จากชั้นบนในยามดึกสงัด ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ และที่หนักที่สุด คือการปรากฏของเงาตะคุ่มที่เคลื่อนไหวไปตามมุมตึกในยามวิกาล เรื่องราวเหล่านี้ค่อยๆก่อตัวขึ้นช้าๆ เหมือนเมฆฝนที่ตั้งเค้าทะมึน ก่อนที่พายุแห่งความหวาดกลัวจะพัดกระหน่ำเข้ามาเต็มรูปแบบ จากเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่กลายเป็นตำนานบทแรก และเป็นที่มาของเสียงร่ำลือทั้งมวลที่ผูกพันตึกแดงแห่งนี้ไว้กับโลกแห่งวิญญาณ จวบจนถึงปัจจุบัน ตำนานที่เป็นเหมือนหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดณตึกแดงแห่งนี้ คือเรื่องของนักศึกษาสาวคนหนึ่ง เรื่องราวของเธอถูกเล่าขานต่อกันมานับไม่ถ้วน รายละเอียดอาจผิดเพี้ยนไปบ้างตามกาลเวลา แต่แก่นของเรื่องยังคงเดิม เป็นเรื่องของความรัก ความผิดหวัง และการตัดสินใจในชั่ววูบที่นำมาซึ่งโศกนาฏกรรม ว่ากันว่า นานมาแล้วมีนักศึกษาสาวคนหนึ่ง เธอเป็นคนหน้าตาดี เรียนเก่ง เป็นที่รักของเพื่อนฝูงและอาจารย์ แต่เธอกลับต้องเผชิญกับความเสียใจอย่างรุนแรงในเรื่องของความรัก บางก็ว่าเป็นความรักที่ไม่สมหวัง บางก็ว่าเธอถูกคนรักหักหลัง ความเสียใจกัดกินหัวใจของเธอทีละน้อย จนในที่สุด เธอก็ไม่อาจทนรับความเจ็บปวดนั้นได้ไหวอีกต่อไป ในคืนที่มืดมิดและเงียบสงัด คืนที่ทั้งตึกควรจะว่างเปล่า เธอได้เลือกห้องเรียนห้องหนึ่งในตึกแดงแห่งนี้ เป็นสถานที่ในการจบชีวิตของตัวเอง บางตำนานก็เจาะจงลงไปว่า เป็นห้องน้ำหญิงที่อยู่สุดทางเดิน สถานที่ที่เงียบและอับที่สุดของตึก เรื่องเล่าไม่ได้บรรยายถึงวิธีการที่น่ากลัว แต่เน้นย้ำถึงความรู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยวของเธอในวาระสุดท้าย ความเศร้าโศกเสียใจของเธอไม่ได้จบลงพร้อมกับลมหายใจ แต่มันได้หลอมรวมเข้ากับทุกอนูของอาคารหลังนี้ ผนัง เพดาน และพื้น ได้ซึมซับเอาความทุกข์ทรมานของเธอเอาไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้น ตึกแดงก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป นักศึกษาและบุคลากรที่ต้องอยู่ทำกิจกรรมจนดึกดื่น เริ่มได้พบเจอกับปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หลายคนได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นแผ่วเบา ดังมาจากห้องที่เกิดเหตุ เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและทรมาน จนผู้ที่ได้ยินต่างพากันขนหัวลุก และไม่กล้าที่จะอยู่บริเวณนั้นตามลำพังอีกต่อไป บางคนเล่าว่า หากเดินผ่านหน้าห้องนั้นในยามค่ำคืน จะรู้สึกได้ถึงสายลมเย็นวูบที่พัดออกมาจากใต้ประตู ทั้งที่หน้าต่างทุกบานปิดสนิท บ้างก็ว่าได้กลิ่นน้ำหอมจางๆ กลิ่นเดียวกับที่นักศึกษาสาวคนนั้นชอบใช้ ลอยอบอวลไปทั่วทั้งชั้น และที่น่ากลัวที่สุดก็คือเรื่องเล่าของนักศึกษาที่ใจกล้า ลองมองลอดช่องประตูเข้าไปดู แล้วเห็นเงาร่างของผู้หญิงยืนหันหลังให้อยู่กลางห้อง ก่อนที่เงาร่างนั้นจะค่อยๆหันกลับมา ช้าๆ เรื่องราวของเธอกลายเป็นเครื่องเตือนใจ และเป็นจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่า วิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ ณ ตึกแดงแห่งนี้ เฝ้ารอใครบางคน หรือบางทีอาจจะแค่ไม่สามารถจากไปไหนได้ นอกเหนือจากตำนานของนักศึกษาสาวแล้ว ตึกแดงยังเป็นแหล่งรวมของเรื่องราวสยองขวัญอีกมากมาย ที่ถูกส่งต่อกันมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง ราวกับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติอย่างหนึ่งของการเข้ามาใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เรื่องราวเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเครื่องยืนยันถึงความเฮี้ยนและความขลังของสถานที่ เรื่องที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดเรื่องหนึ่งคือ เสียงพิมพ์ดีดปริศนา ในยุคสมัยที่คอมพิวเตอร์ยังไม่แพร่หลายเท่าปัจจุบัน เสียงพิมพ์ดีดคือเสียงปกติที่ได้ยินได้ทั่วไปในสำนักงานหรือห้องเรียน แต่ในยามวิกาลที่ตึกทั้งหลังปิดไฟมืดสนิท นักศึกษาหรือยามที่เดินตรวจตรา กลับได้ยินเสียงพิมพ์ดีดดัง ต๊อก แตก ต๊อก แตก มาจากห้องใดห้องหนึ่งอย่างชัดเจน เมื่อลองเดินตามหาต้นเสียงไป เสียงนั้นก็จะเงียบหายไปดื้อๆ และเมื่อเปิดประตูเข้าไปดูก็จะพบเพียงความว่างเปล่า ไม่มีใคร ไม่มีแม้แต่เครื่องพิมพ์ดีดสักเครื่อง บางคนเชื่อว่าเป็นเสียงของวิญญาณนักศึกษาที่กำลังนั่งทำงานที่คั่งค้าง หรืออาจเป็นเสียงของอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยทำงานอย่างหนักจนเสียชีวิตที่นี่ อีกเรื่องหนึ่งที่สร้างความหวาดผวาไม่แพ้กันคือ เสียงลากโซ่ตรวน หรือเสียงของหนักที่ถูกลากไปกับพื้น เสียงนี้มักจะดังมาจากชั้นบนของตึกในเวลาหลังเที่ยงคืน เป็นเสียงครืดคราดยาวนานที่ทำให้ผู้ที่ได้ยินรู้สึกอึดอัดและหวาดระแวง ไม่มีใครรู้ว่าต้นตอของเสียงคืออะไร แต่จินตนาการของผู้คนก็ได้สร้างเรื่องราวต่างๆ นานาขึ้นมา บางก็ว่าอาจเป็นวิญญาณของใครบางคนที่ถูกพันธนาการไว้ หรือบ้างก็ว่าเป็นเสียงของภารโรงในอดีตที่ยังคงทำหน้าที่ของตนเองอยู่ แม้จะล่วงลับไปแล้ว นอกจากเสียง เงา ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนมักจะพบเจอ ไม่ว่าจะเป็นเงาดำที่เคลื่อนผ่านหางตาไปอย่างรวดเร็ว หรือเงาคนยืนนิ่ง ๆ อยู่ตรงสุดทางเดิน ที่เมื่อกระพริบตาก็หายไป เรื่องราวเหล่านี้มักจะมาพร้อมกับความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ความรู้สึกเย็นวาบไปทั้งสันหลัง บรรยากาศที่หนักอึ้งจนหายใจไม่ทั่วท้อง สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นกับคนเพียงคนเดียว แต่เป็นประสบการณ์ร่วมที่นักศึกษาหลายรุ่นต่างเคยได้ยินหรือสัมผัสมา มันค่อยๆ ตอกย้ำถึงความลึกลับของตึกแดง และทำให้ไม่มีใครกล้าที่จะท้าทายสถานที่แห่งนี้ในยามราตรีตามลำพัง
เมื่อสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง ถูกผูกโยงเข้ากับเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ก็มักจะเกิดข้อห้ามและความเชื่อต่างๆตามมา เพื่อเป็นเหมือนเกราะป้องกันตัวเองจากสิ่งที่มองไม่เห็น และที่ตึกแดงแห่งนี้ก็มีกฎเกณฑ์ที่ไม่ได้ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษร แต่กลับถูกยึดถือปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดในหมู่นักศึกษา ข้อห้ามแรก คือห้ามทักหรือขานรับเสียงเรียกที่ไม่คุ้นเคยในยามวิกาล มีเรื่องเล่าว่า หากคุณกำลังเดินอยู่ในตึกแดงตามลำพังในตอนกลางคืน แล้วได้ยินเสียงคนเรียกชื่อคุณ หากคุณไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงของเพื่อน อย่าได้ขานรับหรือหันกลับไปมอง เพราะเชื่อกันว่านั่นไม่ใช่เสียงของคน แต่เป็นเสียงของวิญญาณที่ต้องการจะสื่อสาร หรือต้องการจะหยอกล้อ และการขานรับก็เปรียบเสมือนการเปิดประตูต้อนรับให้พวกเขาเข้ามาใกล้ชิดกับคุณมากขึ้น ข้อห้ามที่สองคือห้ามมองกระจกในห้องน้ำหญิงที่เป็นตำนานเพียงลำพังหลังตะวันตกดิน กระจกถูกเชื่อว่าเป็นประตูที่เชื่อมต่อระหว่างสองมิติ และกระจกในห้องน้ำแห่งนั้นก็ถูกกล่าวขานว่ามีพลังงานบางอย่างสถิตอยู่ นักศึกษาหญิงหลายคนเล่าว่า ขณะที่กำลังล้างหน้าหรือส่องกระจกอยู่นั้น พวกเธอเห็นเงาสะท้อนของใครบางคนยืนอยู่ข้างหลัง แต่เมื่อหันกลับไปก็ไม่พบใคร การจ้องมองกระจกนานๆในที่แห่งนั้นจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำอย่างยิ่ง ข้อห้ามที่ สาม อย่าพูดจาลบหลู่หรือท้าทาย นี่อาจเป็นความเชื่อพื้นฐานสำหรับทุกสถานที่ที่มีเรื่องเล่าทำนองนี้ แต่ที่ตึกแดง เรื่องนี้ดูจะสำคัญเป็นพิเศษ มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งที่เคยคึกคะนองและท้าทายสิ่งลี้ลับในตึกแห่งนี้ หลังจากคืนนั้น พวกเขาก็ได้พบเจอกับเรื่องราวแปลกๆที่ตามไปรบกวนถึงหอพัก ไม่ว่าจะเป็นเสียงเคาะประตูห้องกลางดึก หรือการฝันเห็นผู้หญิงคนเดิมๆมายืนอยู่ที่ปลายเตียงคืนแล้วคืนเล่า จนต้องไปทำบุญขอขมากันเป็นการใหญ่ ความเชื่อเหล่านี้อาจเป็นเพียงกุศโลบาย เพื่อป้องกันไม่ให้นักศึกษาอยู่ดึกจนเกินไป หรือเข้าไปในพื้นที่เปลี่ยวตามลำพัง แต่อีกนัยหนึ่ง มันก็ได้เสริมสร้างให้บรรยากาศของตึกแดงแห่งนี้ ดูน่าเกรงขามและลึกลับยิ่งขึ้นไปอีก เป็นการบอกให้ทุกคนที่มาเยือนได้รู้ว่า สถานที่แห่งนี้มีเจ้าของที่คอยดูแลอยู่
กาลเวลาผ่านไป ตึกแดงแห่งมหาวิทยาลัยในจังหวัดสกลนครแห่งนั้น ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่เช่นเดิม บางทีสีแดงของมันอาจจะซีดจางลงไปบ้างตามแดดและฝน แต่สีสันแห่งเรื่องเล่าอาถรรพ์ของมัน กลับไม่เคยจางหายไปเลย มันยังคงถูกเล่าขาน ถูกส่งต่อ และถูกเติมแต่งจินตนาการเข้าไปในทุกๆ รุ่นที่ผลัดเปลี่ยนเข้ามาศึกษา ปัจจุบัน ตึกแดงอาจจะถูกปรับเปลี่ยนการใช้งานไปบ้าง หรืออาจจะถูกทิ้งร้าง รอการบูรณะ แต่ไม่ว่าสภาพทางกายภาพของมันจะเป็นเช่นไร สถานะในทางจิตวิญญาณ และความเชื่อของมันยังคงแข็งแกร่งไม่เสื่อมคลายคำถามที่น่าสนใจก็คือ เรื่องราวทั้งหมดนี้คือเรื่องจริง หรือเป็นเพียงจินตนาการที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัวในที่มืด ความกลัวในความเงียบ และความเก่าแก่ของตัวอาคาร บางที เสียงพิมพ์ดีดอาจเป็นเพียงเสียงกิ่งไม้ที่กระทบกับหน้าต่าง เสียงลากของหนักอาจเป็นเสียงท่อประปาที่เก่าคร่ำคร่า และเงาที่เห็นอาจเป็นเพียงแสงไฟที่ตกกระทบจนเกิดเป็นภาพลวงตา แต่สำหรับผู้ที่เคยสัมผัสกับบางสิ่งในตึกแดงแห่งนั้นด้วยตัวเองคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ใดๆ ก็ไม่อาจลบล้างความรู้สึกขนหัวลุกที่เกิดขึ้นในวินาทีนั้นได้ ความทรงจำเกี่ยวกับเสียงกระซิบข้างหู หรือภาพติดตาของเงาร่างที่ปลายทางเดิน จะยังคงติดตามพวกเขาไปอีกนานแสนนาน สุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้หรือไม่ ตึกแดงก็ได้กลายเป็นมากกว่าแค่อาคารเรียน มันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม เป็นตำนานประจำสถาบันที่ยังมีชีวิต และยังคงหายใจผ่านคำบอกเล่าของผู้คน คอยต้อนรับนักศึกษารุ่นใหม่ด้วยความขรึมขลัง และกระซิบเตือนเบาๆในยามค่ำคืนว่า ในทุกสถานศึกษา มักจะมีสถานที่หนึ่ง ที่คุณไม่ควรจะอยู่ตามลำพัง เมื่อความมืดมาเยือน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของตึกแดงในค่ำคืนนี้ครับสำหรับใครที่มีเรื่องเล่า หรือมีตำนานลึกลับจากสถานที่ต่างๆ ที่อยากให้เรานำมาเล่าใน LaoKornNอนครั้งต่อไป ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเรากันเข้ามาได้เลยนะครับ และที่สำคัญ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตามช่องเราไว้เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องเล่าในตอนต่อไป และคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ ขอบคุณที่อยู่รับฟังเรื่องเล่ากับเราจนจบ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ